จุดนี้น่าจะเป็นจุด ชันแล้วใช่ไหม เริ่มชันแล้ว ชันมากเลยปอย โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวครับ น้องขุนเก่งครับขุนสู้ตายแล้วครับ
รอพี่แหละ
อย่ากดดันที่ครับ กดดันครับ
ไม่ไม่ไป
โอ้ ไหนทีแล้วมึง อันนี้คือระดับชันเขาเรียก ประมาณสามกิโลกว่าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่
สามสี่ เดินมายังไม่ถึงครึ่งทางจะมีทางทางชันนะครับ
นี่ไงประมาณใช่ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ประมาณสามกิโล
สามโลครึ่งอะ
กว่าเออ สามโลครึ่ง จะเป็นทางชันละก็ชันมากเหมือนกัน ดู
แต่ว่าดีครับเป็นทางแบบร่มเย็น ไม่เป็นร้อน
ไม่ร้อนมาก
ถ้าร้อนนี่ขี้แตกเลย
รีวิว
รีวิว
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ
ช่วงนี้ช่วงโฆษณาสินค้านะครับ
ค่ะ ยาหอมต้องเข้าแล้ว ยาดมสมุนไพรตาคุณแม่เปรมา
เป็นไงบ้างครับ
อืม
อืม
สดชื่น
<laughs> อ่า
แต่กล้องเอาไหม
<laughs> นี่เราก็มี อันนี้ก็มีครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ
กล้วยหมดฤทธิ์แล้ว
Peppermint Black นะครับ ยี่สิบเก้าบาทเซเว่นอีเลฟเว่น มีทุกสาขา เรา เรามาชนชนชน สดชื่นครับ ไม่ได้หรอกโอ้หอมดีจังเลยอ่ะ
ฮะหอมลองดิดมได้นะ
กลิ่นมาถึงนี่เลยอ่ะ อืม
อืม
ดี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 
ชอบอ่ะเนี่ย
สดชื่นเลยอ่ะเกือบจะเป็นลม คือมันมันช่วงที่เราเดินมาสามกิโลแรกมัน มันก็ทางเรียบขึ้นเนินนิดหน่อยแต่พอมา สี่กิโลหลังเนี่ย กิโลที่สี่มันมันจะเป็นมันจะเป็นทางทางชันเลยชันมากเออ
ร้อยห้าสิบห้าอุทยาน
ตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับ
ขี่รถไป
อีกประมาณห้ากิโลนี่แหละก็จะถึงลานสน
เหรอ
ถามว่าจะทำเพื่ออะไร
อ๋อมัน
สิบห้าวันร้อยห้าสิบห้าอุทยาน
ไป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 ยังไม่จบในครึ่งทาง
พี่แค่ลงไปเอาป่ะ
ไม่กิ๊กเห็นทางแล้วกิ๊กก็ปล่อยพี่เขาลงไป
คือของพี่อ่ะ มันไม่มีตัวแทนเว้ย
อ๋อ
แล้วเพลินพี่ถึงก่อนไงแล้ว ที่ไปด้วยกันมันเป็นน้องๆผู้หญิงกับเด็กด้วยมันก็เหนื่อยกันนะไงอันนี้หนักคนเดียวนะ
ช่วยช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อย ป่ารกป่ารก ดู โคตรรก โอ้ย
เพราะว่าจะไปไว้เสียบหน้า
ตอนแรกมันอย่างเยอะ
ผี
แสดงว่าแถวนี้นอนไหล
ผีเสื้อ ดงผีเสื้อ
มันไม่มีแล้วอย่างมันเป็นตัวแล้ว
อะไร
ก็นั่นแหละแสดงว่านี่แหละพวกนี้พวกนี้แหละเดินกิน
อืม
โอ้ยชัน จุดสกัดความชันจุดที่สอง
โอ้สบาย
โอ้โห
โอ้โหสบายบาสั้น โอ้โห
โอ้
ดูครับทุกคน
เจ้าหน้าที่บอกว่า
ใครบอกว่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าร้อยเมตรนะ
เดินสบายช่วงแรก ช่วงหลังไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
แค่ว่าร้อยเมตร โอ้ย
ร้อยเมตรคืออะไรชันนี่นะ
เดี๋ยว
โอ้ย
<laughs>
เอาสิ <laughs> โอ้ทุกคนเลย โอ้ทุกคนเลย อีกนิดเดียว โคตรชันน่ะ สามสี่กิโลแรก ปล่อยให้เราชิว พอครึ่งทางหลัง แม่งชัน <laughs> พุยสุดๆ โอ้ โอ้ โอ้ย ฉันไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ย หาครับมา สวยสวย แต่มันชันเว้ย เดี๋ยวเราเดินมาจากตรงนี้ ขึ้นมาแล้ว ไม่ชันอีก ยุงก็เยอะ เหนื่อย โอ้ย ไม่ไหว แย่ แย่ตูนครับหมดแล้วเหรอครับ ทางสว่างแล้วครับ เจ้าจอน ไป ธรรมชาติล้วนๆ ต้นไม้ ต้นไม้หนามาก กินหมูไหมกินหมูไหมฮะ เป็นล่มเลย
กินข้าวปลาเนี่ยจะไม่มันแสบกินที่บ้านมันแสบ
ปิ้งทำไมอร่อยจังวะ กินข้าวครับ สู้ๆครับ <laughs> สู้ๆครับ สู้ๆครับ
ลงแล้วใช่ไหมคะ
<laughs>
แม่พักทำไม
เอ้าพักทำไมล่ะ ก็เหนื่อยไง
นี่แหละ รีบกินรีบไป
อ่ะโฆษณาเข้าครับ <laughs> Fisherman Friend กลิ่นเชอร์รี่ โอมเย็นดี มีแฮง อืมเติม ขอบคุณนะครับ น้องขุน น้องขุนแปะ <laughs>
ผมยังไม่เห็นเนินเลยเนี่ย
คุณบ๊อบ ตอนนี้น่าจะหกกิโล หกโลเนาะ
ประมาณ
หกปะ
ประมาณประมาณหก
ขออีกอันหนึ่งได้ไหม
อ่ะหกโล อีกสองกิโล สามโลอ่ะ เก้าโลเนาะ
นี่เจ้ากินเลยหลาย
เหนื่อย ใครบอกว่าไม่เหนื่อย พูดบอกว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ฮะ
ไม่เหนื่อย
ธรรมดา ดู <laughs> ซูมซูมซูม
มันมันเร็ว
เล่นของใหญ่เลย
ทั้งจะดมทั้งจะกิน
รู้ สามารถกินได้ด้วยอม
อม
<laughs>